สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะพาเพื่อนๆไปใช้ชีวิตแบบฮิปสเตอร์ไปกับ i-mobile IQ Z BRIGHT เครื่องนี้กันค่ะ รูปทุกรูปที่เพื่อนๆ เห็นเมื่อสักครู่นี้แอมถ่ายด้วย i-mobile IQ Z BRIGHT หมดเลยค่ะ เพราะว่า i-mobile เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล พร้อม LED flash และกล้องหลังนั้นก็ให้มาถึง 18 ล้านพิกเซลค่ะ ที่สำคัญนะคะมันยังมาพร้อมกับ High Speed Focus ที่สามารถโฟกัสได้เพียงแค่ 0.3 วินาทีเท่านั้นทำให้รูปที่แอมถ่ายออกมานะคะ คมชัดสวยงามทุกรูปเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะว่า i-mobile เครื่องนี้เนี่ยยังมีในส่วนของ IQ Camera ที่ช่วยให้การถ่ายรูปเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ สำหรับดีไซน์ของตัวเครื่องนั้นก็ค่อนข้างสวยงามค่ะ เป็นกระจกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ตัวเครื่องเป็นสีขาวค่ะ ตัดกับขอบด้านข้างสีทอง จับใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกมือมากเลยค่ะ ตัวเครื่องของ i-mobile IQ Z BRIGHT นะคะ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5 นิ้วค่ะ ความละเอียดระดับ HD ที่สำคัญนะคะ หน้าจอของมันยังเป็นแบบ Super Bright AMOLED ทำให้หน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดสวยงามมากเลยค่ะ สำหรับสเปคของ i-mobile IQ Z BRIGHT เครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมชิปประมวลผล Snapdragon 615 ค่ะ เป็นแบบ Octa Core ความเร็ว 1.5 GHz แรมก็ให้มาถึง 3 GB ค่ะ ที่สำคัญ ROM เองเนี่ยก็ให้มาถึง 32 GB สามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้ด้วยถึง 64 GB ค่ะ แบตเตอรี่ของตัวเครื่องเองก็ให้มาถึง 2,600 มิลลิแอมป์แต่ว่าเดี๋ยวแอมเนี่ยจะไปลองเล่นเกมแบบชิลๆ slow life ด้วย i-mobile IQ Z เครื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เพราะว่า i-mobile IQ Z เครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันล่าสุดค่ะ นั่นก็คือ Android 5.1.1 Lollipop ที่สำคัญนะคะ มันยังรองรับทั้ง 3G และก็ 4G LTE ด้วยสเปคทั้งหมดที่แอมพูดมานี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 8,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆได้ลองสัมผัส i-mobile IQ Z BRIGHT เครื่องนี้แอมรับรองเลยนะคะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะต้องชอบเหมือนกับสโลแกนของ i-mobile ที่บอกว่าถ่ายสนุกสุขถนัดอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ผมไม่ใช่ฮิปสเตอร์ ผมเป็นฮิปสตู นี่ IQ Z Series เดี๋ยวเราไปถ่ายแมวกัน แมวกันก็มันแก้วไง ต้องเลี้ยงตะบองเพชร ผมหลงใหลชีวิต slow life ผมชอบถ่ายจักรยาน ต้องถ่ายท้องฟ้า smart เต็มที่แบบฮิปสตู้ i-mobile สนุกกับชีวิต smart